Get up ก่อน
โอ้สิบหกไอ้ค้างไอ้ตรงกลางกูสี่สิบเมื่อกี้มีความหมายกูอีก
พี่หาของ get up ก่อนรอกูแป๊บ
ไม่เป็นไรตรงนี้มันมันเงียบอ่ะเงียบแม่
พี่ขึ้นไปแก่มัน
ไอ้เหี้ยกูตาย
กูแม่
เฮ้ยมันมันหายตัวมันหายตัววะ
พี่กู พี่กูแบบ
โอ้ยเอาจริงกูบอกตรงกลาง
ประตูไม่เปิดอ่ะ มีใครเปิดแล้วมั้ง
ยังยังว่าแล้วรอใครนี่
ไอ้พบมันยังไม่ไขกุญแจนี่อีก
มันคอแล้ว
เฮ้ยขอแล้ว เออ
รู้ลูกว่าอะไรอีกอะ
ลีโอนี่เล่าปะความทรง
เฮ้ยกูไม่ปิงอ่ะ
โอ้โห ปิง สี่ร้อยโอ้โหโห
จำได้
ใครสี่ร้อยแล้วไม่รู้แต่กูไม่ปิงว่ะ
แมงสองร้อยเลยโดดจัด
เฮ้ยกูปิง
ขอเช็คเสียงหน่อยนะคะ
ใช้เป็นฟังเสียง
แต่ละคน
โอ้โหโอ้
มีคนฟังเสียงแล้ว
ปิงได้ไงวะ
พี่พี่กูปิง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 
เอ็มมาขอร้องนะมันจุดตายอย่ายืนนิ่งแถวนั้น
เฮ้ยเจ๋งพี่เสียวมากเลยอ่ะ
ทุกคนไปยืนนิ่งที่อื่น
teleport ได้มัน
คุณเลเขามาทักทายอ่ะ
สวัสดีค่ะ ยินแถวนี้เอมาก
ไม่ให้ฉันได้เตรียมใจ
กลัวแท็บทำไมวะ
ทำไมกูหน่วงวะ
กูว่าเล่นไม่ได้ละ
ลา
กูหน่วงอ่ะ
กูอยู่
อ้าวทำไมมีกูคนเดียวที่ไม่ปิงเหรอ
เฮ้ยกูปิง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 
กูหน่วงอ่ะนี่ใครเนี่ย
กูเองอ่ะใช่
พี่กูเหรอ กูหน่วงอ่ะ
ทำไมมีกูคนเดียวไม่
ทำไมมันมันมันไม่ปิงนะเว้ยแต่มันเหมือนคนดึงขา
เฮ้ยเจ๋งพี่แตกไม่ไหวแล้ว
แต่กูไม่หน่วงว่ะ
อะ
กูเดินฉิวเลย
กูกดเช็คไม่ได้ไอ้เหี้ยมันดีเลย
โอ้ยทีมกู
เฮ้ยกูปั่นระเบิดได้ไงกูกดโดนแล้วจังหวะแล้วเนี่ยอะไรมึงเนี่ย
แล้วท้าขนาดไหนกูกดธรรมดาให้ก็ได้ไอ้เหี้ย
ต้องกดล่วงหน้าพี่ต้องกดล่วงหน้า
มึงมีคนมา
ใครอ่ะกูไม่สนใจหรอก
โอ้โหเจ็ดร้อย
เขาเล่นอะไรนะไอ้หมูป่านะคงไม่ใช่ใช่ปะเอ้า
ไม่ใช่พี่ผมไอไอไอคน
นั่นเขาชื่อคนไทย ไอภพเล่นหมูป่าเหรอ อ๋อ ไอภพเล่นตัวไอภพ
มึง
ยอม มึงยอมทำไมอ่ะ กูเห็นนะ
กูกดแถบกูกดทำไมวะแม่ง
แล้วเกลียดความที่แบบว่าพอมันทำอะไรแปลกๆแล้วมันต้องเรียกมึง
แม่งความคุ้นชินเมื่อกี้มึงเล่นมาเลยเพิ่งเปลี่ยนเกม
โอ๊ยทำไมมันดึงขา
ทำไมกูไม่เป็นวะวายน่าสงสารจัง
ไอ้น่าสงสารจังเลยสวัสดีใครล้น
น่าสงสารจังเลย อืม
ใครคะเนี่ย พี่เป็นใครคะ
โอ้ โอ้โหโอ้โห
เพื่อนกูนั่งเหรอ ก็ไม่ใช่
พี่จ๋าไม่ไหวแล้ว
ก็ก็ไม่นี่นะอ๋อไอ้โรสในแจมใช่
ใช่เหรอมีคนตัวเดียวเหรอ
เออไอ้โรสที่แจม
ทำไมชื่อมันยาวจังอะ
ไอ้โรยมาดิ
ปรมาจารย์อะไรวะไอ้เหี้ย
ปรมาจารย์การหลบหนี
ปั่น แน่
ใช่ไหมลูกอะ
กูระดับอาจารย์แดง skill กูทำอะไรได้
ดังๆหน่อย
แม่งกูต้องแค่หูฟังอะแบบฮะอะไรนะ
มันไม่เข้าได
มันบอกว่ามันระดับอาจารย์แดงเฮ้ยเจ๋งกูปิ๊งกูปิ๊ง
้
คือแบบกูต้องเอียงหูฟังอะอะไรนะ
เยโตกูกางไอวอลได้
เฮ้ยเจ๋งไอ้เหี้ยมึงเป็นไอ้นี่เหรอไอ้ตัวกะสโมกอะสโมกแก้วอะสโมกแก้วอะไรเนี่ย
เลจิ
เออเออใช่ดิแม่งสมองรอบตัวได้
ฮะ
เดี๋ยว
ไอ้แจงดังๆหน่อย มันไม่เข้าไร
เออ
เอาอีกแล้วกูขอโทษลูก้า
เจ๋งมันจะปี้กูมันจะปี้กู
เอ้าคุยอะไรสัตว์
มึงก็พูดอย่างนี้ดิ
ไม่มี
โอ้
ไอ้ที่ดามันได้เข้าชิงของแล้ว
กูสงสารคนเลยว่ะ คุณเล้งอยู่ไหมคะ
ไฟมันแรงเกิน
เอาอะไรดีอะ
เฮ้ยมีคนเล่นไม้อย่างงี้
แป๊บนึงนะครับเพื่อนๆผมกำลังปั่นไฟอยู่นะครับถ้าใครได้ยินเสียงลงปั่น
เอาแบบนี้เอาเสียงแบบเนี้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยกูโดนแหละ
เฮ้ยใครใครมันพ่นไฟใส่กูวะสักครู่นะครับเบบี
เอ๊ะมาตัวมึงมีของปะ
อืม ไม่มี มีแต่กล่อง
มึงเอาของที่กูไปปะของไว้ที่นึงไป
ไหน มีที่ไหนอะ
กูมึงอย่าเดินหนีกูดิ ขออย่างเดียวอย่าเดินหนี
เฮ้ยระเบิดระเบิด
วัยรุ่นไฟเอ็มครับ
กูพอ
มึงให้แจงไม่หลบระเบิดอะ
เฮ้ยห้องวีอีกแล้วพี่
ใครมาเป่าไฟอะไรใส่กูวะ
มึงแจงมันเออ
กดตรงไหนวะไอ้เหี้ยแล้วไม่เล่นนานเดี๋ยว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 จีไหนวะ
กูไม่ช่วยใครทั้งนั้น
จีไหนอะ
จีก็ตัวเดียวกับ
กูเอง
skill พิเศษมึงอะ
หนูจะไม่ช่วยใครทั้งนั้นไอ้โล้นจะปั่นไฟแล้ว
ไม่เชื่อ
เอาที่ละเอ็มม่าไปชอบไปมึงรู้ใช่ไหม
โอ้
โอ้
โอ้เอาแล้วว่ะเฮียแม่งเฝ้าสองไงอะ
อุ้ยเยียนอุ้ยเยียน
อุ๊ยมีแต่คนพ่นไฟใส่
เดี๋ยวกูปั่นคาแมร์อยู่
ลงห้องวีสองคนเลยเหรอ
อีภพ
เออมาอยู่วีสองคน เออใช่ใช่
โอ้ยกูโดนสองเหรอเวรกรรม
อย่าไปแล้วตายแล้วนะเออ
เรียบร้อยบิน
อุบัติเหตุเอ้ยไม่บินเจ็บมันโจมตีอยู่ในห้องเวียโจมตีโจมตี
บินต่อ อุบัติเหตุ
อ้าวกูลืมฮิวไอ้แจง
เดี๋ยวไม่สนใจเล่นการ์ด
เอาเลยกูไม่กูช่วยทุกคนเอง
โอ้ย
ไม่เอาตลิ่งชันเหรอ
แรงพี่ไม่เอา
ไม่มันก็ซื้อแบบเล็กสตาร์เตอร์แพ็กไง
แต่ก็อาจจะไม่มี ไม่ได้พี่มันแรง
มึงมึงลงไปยังไงไอ้เหี้ยชีวิตเนี้ย
ไม่ลงครับปั่นไป
อ๋อไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮียตกใจ
มันจะระเบิดกู
เฮ้ยขอโทษค่ะ
โอ้ยกูเจ็บหิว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 
ไม่บอกนะว่าเล่นเกมผี
เอาบินเรียบร้อย
เฮ้ยยังคิดว่ามันเป็นเกมผีด้วยเหรอเนี่ยมันนึกเกมแฟชั่น
มาดิมาดิระเบิดดิ
เอาไงมีเครื่องนึงจะจุดแล้วเนี่ย
เออ
จุดเลยไหม
จุดเลยอะไรมันเหลือสองก็จุดไปเลยของมึงอะ
เหลือสองเครื่องอะไรมึง
อ้าวมันมันไม่มันไม่มีคนปั่นเครื่องเลยเหรอ
ไม่มี
ระเบิดเจ๊เหี้ย
ไม่มีโดนไล่สอง
ตูม
เฮ้ยแบ็คแบ็คมาไล่กูอยู่ทุกคน
เหลือเครื่องเดียวเหลือเครื่องเดียว
โอ้โหแม่งไอ้พบจำชื่อด้วย
เฮีย
อีแอนกูขอร้อง
สั่ง
ปาระเบิดใส่กู
อย่ายุ่งกับกู
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยบ้านเล็กช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยบ้านเล็ก
แต่นึงไม่นึงกูสั่งของจากดาร์กเว็บ
บ้านใหญ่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 
บ้านเล็กบ้านเล็กบ้านเล็กกูช่วยกูปั่นหน่อย
กูสั่งของจากดาร์กเว็บก่อน
โอ้สิบหกไอ้ค้างไอ้ตรงกลางกูสี่สิบเมื่อกี้มีความหมายกูอีก
กูสั่งของจากดาร์กเว็บก่อนรอกูแป๊บ
ไม่เป็นไรตรงนี้มันมันเงียบอ้าเงียบแม่
พี่ซื้อของแจกมัน
ไอ้เหี้ยกูตายไอ้
กู
เฮ้ยมันมันหายตัวมันหายตัวระวัง
พี่กู พี่กูแบบ
โอ้ยเอาจริงกูบอกตรงกลางสี่สิบเมื่อกี้มีความหมายกูเยอะเลยไอ้เหี้ย
ไหน
กูไม่ปั่นให้กูไม่ปั่นให้กูไม่ปั่นให้โอเคปะ
ยาเพิ่มสมาธิทำอะไรได้ มันดูแพงดี
โอ้ยเฮียแม่งความหมายเยอะจริงวะ
มีฮิวปะไม่แน่ใจ
ไม่ยุ่งไม่ยุ่ง
เฮ้ยใครก็ได้มาฮิวหน่อยดิ
แล้วไงต่อ
กูอยู่กลาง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 มาได้เลยกูอยู่กลาง
โอ้ยกูโดนระเบิด
กลางไหนอ่ะ
กูอยู่กลางมาได้เลยกูอยู่กลาง
กูโดนระเบิดไอ้สัตว์ได้ใครไปแก้วะ
กูอยู่กลางกูอยู่กลางไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยช่วยกู
เอาข้อความลงไงวะเนี่ยเมื่อกลับมาเล่นจริง ๆกลับมาเล่นตาแรกจริง
กลางสมมติเร็ว
ๆอะ
มึงกดแซดดิจะมามาก็กดแซดไปดิ
ของกูมันตัวสี่อะนั่นใครอะผมมึงเดินตรงมานี่มา
กูหาดักไว้นะ
กูนั่งเก้าอี้แล้วเฮลกูได้ไหม
ไม่กูหาดักไว้นะ
โอ้โหสมมติกูทำอะไรได้นี่
แต่มุกมึงสามารถย้ายเก้าอี้เพื่อนได้นะไอ้แจงช่วยกูย้ายเก้าอี้กูหน่อยดิ
ใช่เหรอ
ย้ายเก้าอี้ยังไงวะ
ใช่กูจำได้ของมันอะ
ย้ายไง
ไอ้พงมาเตรียมเครื่องดิพงมาเตรียมเครื่องเดี๋ยวกูไปช่วย
ย้ายยังไงอ่ะ
ไม่ใช่
พี่กูไอ้พงมาเตรียมเครื่องเดี๋ยวกูไปช่วยพี่กู
skill มึงไม่ต้องเดินมา
ไอพ่อมาเจียมเครื่องหน่อย
อีรอน
พูดที่อะไรกลับมา
ไอพ่อเจียมเครื่องกลางหน่อย
ใครเนี่ย
ไม่มึง skill มึงหมดเลยเนี่ย
ใครเนี่ย
เก้าเก้าแล้ว
skill มึงหมดแล้ว skill หมดแล้วไอ้รอน
ไอ้กูซื้อของอยู่
เก้าเก้าแล้ว
ฮะมึงพูดอะไรนะเฮ้ยอย่าอย่าแตะไม่อย่าแตะอย่ากูไม่ได้ยินอย่าพูดแตะ
พี่กู
ซื้อของอยู่ว่าไปช่วยไหม
อีแจง กูขอร้องอย่าพูดแตะอีแจงเฮียกูไม่ได้ยินว่าไอ้แจงพูดว่าอะไร
พี่กูปวดยังไง
เฮ้ยมันบินแล้วเฮ้ยไม่ทันว่ะ
อย่าบอกใครนะว่าโดนต้นไม้
กูจะไม่โอ้โหชิบหาย
กูมาแล้วไม่ทันจริง
มึงสามารถแทรกใครก็ได้นะเว้ยแต่กูขอร้องอย่าพูดแทรกไอ้แจงเมื่อกี้ไม่คุยอะไรกับกูวะ
มาดิ
มึงว่านะไอ้ครับ
สุดท้ายกูก็มาเตรียมเองอยู่ดีนี่หว่า
แรงกูสั่งของ
ไม่เมื่อกี้ไม่
ไอเมย์รอให้หน่อย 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 ไอเมย์รอให้หน่อย
ไม่กู
เฮ้ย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 หลังกู
เฮ้ยอะไรแล้วกูโดนหนังมึง
กูหาย
กูโดนกูโดน
อะไรแล้วกูโดน มึงจะโดนอะไร มึงโดนใครแล้วมึงโดนใครอ่ะกูโดนแอนอ่ะกูตรงกูหน้ารำคาญกว่า
กูโดนแบ็คแบ็คโดนบอลบอลนะโดนบอลบอลนะแบ็คแบ็คบอลอ้า
กูตรงกูหน้ารำคาญกว่า
ไม่หนูเล่นไม่เป็นอะ
เอ้ากูสั่งซื้อของจาก dark web ไม่ได้ dark web สั่งซื้อของไม่ได้หรอ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เอ้ยมามา
ไอพ่อมึงจะช่วยกูใช่ปะ
ตัวนี้มีคนเฝ้าตัวนี้มีคนเฝ้า
ไอพ่อมึงจะรอช่วยกูใช่ปะ
สวย
ไอพ่อมึงจะรอช่วยกูใช่ปะ
กูเหรอ
มึงจะรอช่วยกูใช่ปะ
กูกับใคร
มึงมึงแหละกูเห็นน้ำยืนตรงนั้นอะ
เฮ้ยรอด
แล้วมันเหลือสี่คนเราได้ไงวะ
อะไร
นี่กูยังเล่นเป็นอยู่เหรอเนี่ย
มึงไม่มีใครเปิดประตูเลยตอนเนี้ยตายเถอะ
อ้าว
โอ้ย
ไอ้เหี้ยกูทำทรงไม่ได้เหรอ
ไอแจมยังสั่งของดาวเว็บไม่อยู่เลยนะ
วิไม้หมดแล้วใครเล่นไม้วะ
ไม่เคยเล่นไม้เลย
เฮ้ยช่วยกูดิ
อันไหนมันห้ามเลือดอ่ะ
สีแดง
อะไรเรียกกูทำไมกูลืมชื่ออะไรสัตว์
โอ้ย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 กูยังเล่นได้ไงเนี่ย
สีแดง
กูแดกไวน์อยู่
ฮันแน่
ยาว
อ๋อห้ามเลือกมึงไม่ได้บอกว่าฮิวไอ้เหี้ย
กูรอบมันออกแล้วเนี่ยใครก็ได้ไปช่วยไอ้
กูขอร้องล่ะพูดอะไรเนี่ยกูยังโดนไล่อยู่เลยเนี่ย
พระ
โอ๊ย
อยู่ไกลจังวะ
กูตาย
ไอ้เหี้ยกู วิ่งตั้ง
กู
ตาย
กู
ตาย
รอบมันออกแล้วนี่ไอ้เหี้ย
วิ่งตั้งนานอ่ะ
กูตาย
เกิดกูไม่มีกูวิ่งอยู่เกิดกูไม่มี
กูตายอีแจงไม่ซื้อวิ่งไหวมาแล้ว
โอ้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพระเอกหัวโล้นมาแล้วหลวงพ่อ
อื้อหือ ไซตามะ
เอ้ยมันไม่เฝ้าไม่เฝ้ามันไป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 
พี่กู
พ่อไปช่วยแล้วโย
กูวิ่งตั้งนานนะไอ้เหี้ย
พี่กูตาย
มีตาน้ำเงินอยู่นะอย่างระวัง
วิ่งอยู่ไอ้คนนั้นน่ะแข็งใจไว้
พี่กูตาย
กูกูไม่น่ารอดละ
เฮ้ยช่วยกูช่วย
น่าจะตาย
พี่กู
กู
กูไม่น่ารอดละ
ตาย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยตัวอะไรอะตัวอะไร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 ไอ้แมวแมว
กูช่วยกู
กูวิ่งหนีตั้งนานนะ
เฮ้ยเฮีย
เอากระแจไม่มีเหรอ
ฮะเพื่อนมึง
แมวเป้าแมวเป้าตีกูแมวเป้า
เพื่อนกูคนไหนวะ
เพื่อนมึงนั่งเก้าอี้แล้วค่ะ
ตีกู
เพื่อนมึงอะ
ไอ้กีล็อกอยู่อะไรมึงไอ้ควาย
แว่นแว่นใหญ่หรือแว่นเล็ก
อ๋อไอ้วันหนึ่ง
แมวเป้าแมวเป้าไอ้เหี้ยแมวเป้าเรา
แมวมันอยู่กับกูมันไปแล้ว
กูว่าอีเวนสองไม่น่ารอดละ
เฮ้ยกูปิง
มันแมวอีกตัวพี่มันมีแมวสองตัว
แมวสอง
killer มีสองตัวหรือสามตัวในเกม
อันนี้แม่งแมวส้ม
อีแมวส้มกับแมวดำแมวบ้านกูนี่หว่าแมวส้มกับแมวดำ
เออวะ
ไอ้เหี้ย Free Fire กับไอ้รวย
เออแมวบ้านกูไง
มีไม้ให้เล่นไหมอ่ะ มีไม้ให้เล่นไหมมีไม้ให้เล่นไหม
อ๋อถ้าแถวนี้กูเล่นหมดละ
ไม่ไม่ไม้ให้เล่นไหม
ตายเถอะเอ็มม่า
โอ้
พ่อโดนหมัด
มันไม่ตายด้วย
เดี๋ยว
ลอยไหม
เพื่อน เพื่อน
นี่เพื่อนมึงเหรอเนี่ย
อีบ้า
เดี๋ยวลุกมาเต้นดิกับเพลงเนี้ย
อย่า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 
โน้ตโดนมา
ช่วยตรงไหนวะ ฮบมึงยืนนิ่งทำไมอะ
ปวดหัวเลยวะ
ยิงแม่มึงไงควาย
มึงยืนนิ่งเมื่อกี้เนี่ย
นักเลงจัด
อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมดนตรีสด
อ่า
เฮ้ยไอ้ที่นี่ระเบิดจะวางใส่กูแกไอ้เหี้ยแบ็ค
ไหม ใครวางระเบิดวะ
แบ็คยูนิคอร์น
ใครวางระเบิด
ทำไมตาแรกมาพวกเราเล่นโง่จังวะ
เอาไประเบิดแค่นี้วะ
ไม่เราเหลือสี่คนท้าย ไม่ไม่นับว่าโง่นะเหลือสี่คนท้ายอ่ะ
เฮ้ยอะไรนับถอยหลัง
มึงทำให้ตายสี่คนแรกไงเราเหลือสี่คนท้ายด้วย
อะไรนะถอยหลังวะเมื่อกี้เนี่ย
เปลี่ยนหลุมปะเปลี่ยนหลุมปะเรื่องกูวะ
เมื่อทะเลาะกันอีกครั้งกัน
มันนับมันนับที่เลขกูเมื่อกี้ถอยหลังอะ
ระเบิดระเบิดกูเย้
ตาย
โอ้ยอมเถอะยอมเถอะโอ้
ไป
ไม่ไหวแล้วพบ
กินไปพร้อมๆกัน
พบยอมเถอะ
กูว่าอะไรกดยอมแพ้กูดิควาย
มึงก็แค่นั่งเก้าอี้ไงพวก
Night and day it rained the whole day till on Sunday. I'm waiting for a shining day. Might be singing, might be murmur, might be love letters. Even if the rain, let me be with you. Night and day it rained the whole day till on Sunday. I'm waiting for a shining day. Trying touching radio channel, eating up the sweetest candy, waiting up the rainbow. December, I remember. 24 7, I love you. Can I feel now the rain is love? Can I like the rainy day? Everywhere I.